เด็กๆเด็กๆ เด็กน้อยเล่นกันโอ้ยเล่นกันสนุกสนุกเลยใครเนี่ย หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเล่นกับ ดำขาวใหญ่ <laughs> มาทางนี้ใครอีกเงินน้องทอง ทอง ทองอ่อน จำจุลีบุญชอบ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นกันเล่นกันบุญชอบเล่นกัน บุญชอบเล่นกันกับจามจุลีสนุกกันดี <laughs> โอ้ยเออโอ้ยโอ้ย หมอเหมียวเล่นกันอยู่กับธรรมชาติสบายใจ น้อง หนึ่งอนงอันหนึ่งอนงหนึ่งอนง <laughs> เอ้เจ้ อันนี้สามสีใหญ่กับเท้าเท้าขาว เท้าขาวสามสีใหญ่ น้องดำขาวเล็ก กับ หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว <laughs> เล่นกันเล่นกันแล้ว เล่นกันสุขสันต์สบายใจ เห็นเด็กๆก็เล่นกันก็มีความสุขดีเนาะ เด็กเล็กเด็กน้อย <laughs> ครับ เด็กเล็กเด็กน้อยมีความสุขกันดีครับมีสนามหญ้าให้เล่น หญ้าก็เริ่มยาวขึ้นอีกแล้วเนาะ ก็ยังพอพอ นั่งเล่นได้เนาะก็มีใบไม้ร่วงลงมาธรรมดาใบไม้ร่วงหล่น ใบไม้แห้งก็จะร่วงลงมาธรรมดาครับ ใบไม้สดก็งอกขึ้นมาใหม่ หลวงปู่ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว เด็กวัดปงชัย เล่นการตรงนี้ครับ อาจจะได้เห็นแค่บางเหมียวนะไม่ได้เห็นครบทุกเหมียวก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเหมียวเขาก็นอนกันคนละที่ละทาง ช่วงนี้ เหตุร้ายๆก็ไม่มีแล้ว งูร้ายก็ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะไปปล่อยแล้ว ไปปล่อยในป่าโน้นให้เขาอยู่ตามเส้นทางของเขานะ เราก็อยู่ตามเส้นทางของเราไม่มีปัญหาใดๆครับ ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านที่ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว ได้จะส่งอาหาร ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคให้กับน้องๆเหมียวได้อยู่ได้กิน พร้อมทั้งดูแลเรื่อง สุขภาพพลานามัย ส่งปัจจัยมาให้ช่วยซ่อมกุฏิ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ปฏิบัติมาและ บุญกุศลทั้งหลายที่คุณโยมทั้งหลายด้วย ได้ทำร่วมกันมาขอจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านได้รับ อานิสงส์ผลบุญ ได้มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ